พี่น้องถึงเวลาเนาะต้องยกของลงแล้ว เดี๋ยวเขาก็ซอยกันกิ้งไปก็ได้ดอก
ระวังเด้อสนิมเด้อนี่เด้อ
เอาให้แม่แบกก็ได้แต่ขี้สนิมนะ ยายก็แบกถังกระสี
อ่าคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ
นี่เอานี่ไปโจ้เบรกไปก่อน
เอาตักสีอะไรอยู่ แม่แบก
แม่จะกิ้งไปแม่เตะไปก็ได้ โอ้โจเตะแล้ว อ๋อมันไม่ยอมไปเลย
แล้วห้องน้ำก็ก็จะได้ทั้งที่ ประตูห้องน้ำนะที่อ้อมมา
ห้องน้ำคือ
นี่แล้วประตูมันนี่
เอากี่บอก
ประตูอยู่ทางนี้
ทางไหน ก็เปิดทางเนี้ยกับเขาข้าง
แมนอยู่แต่ว่าหมายถึงว่า
แต่แต่หนามันเจ้าจะไปทางไหนนะไปทางเฮือนเจ้า
หมายถึงว่าเจ้าจะปิ่นประตูไปทางไหนน่ะนะ
หรือว่าเอา
จะเอาด้านหน้าเข้านี่บอก
หรือว่าจะเอาไปด้านนู้นบอก
ด้านเบะละนะด้านหลังด้านแม่เปาอยู่นะด้านหน้าจะปิ่นไปทางไหน
นี่นี่ถูกแล้วถูกแล้วตรงนี้แหละ
ถ้าถ้าแม่เปาอยากเอาหน้ามาใส่ด้านทางนี้ก็ได้
เอานี่
ออกมาก็จะมานี่เลย
สารคนละเนาะ เอายังไง
ก็ดีนะ
ถ้าปิ่นไปทางปิ่นไปทางแม่ละก็ประตูอยู่ตรงนี้ก็เปิดมาก็เข้าห้องน้ำเลย
เจ้าเอาอันนี้แม่เปา
ออกมาก็เข้าห้องน้ำเลย
หันมาทางนี้
อ่ะปิ้นบัดนี้
เชื่อพ่อนี่เวลาจะทำครัวนี่ต่อเอา
ต่อด้านข้าง
ข้างๆไปหมุน
ข้างๆก็ได้
เอาหมุนหมุนกับหมุน
นี่เวลาเจ้าเจ้าออกมาจากบ้านก็เข้าห้องน้ำเลยนะ
ก็เข้าห้องน้ำเลย
นี่ นี่ไง
สมมุติว่าแม่เปาทำทำครัวใช่ไหมนี่
เอาไปอีก
ถ้าจะทำครัวก็
ก็ต่อข้างข้างหน้านี้ก็ได้
ใส่ตรงนี้
โยกไปยกนู่น
นี่ข้างๆนี้ก็ได้
เออเอา
อืมโซเสกันพี่น้องเอ้
พอพอพอ
เอา
ย
ท่อโบคือเอาไว้ที่ไหน
พลาดได้บอกคือก็พี่แล้ว นี่ พูดไปเลย
โบคืออะไร
คุดทางหลังทำบ่ได้บ่
พูดนี่เราต้องยับไปอีกครับ
ต้องยับอีกแล้ว
อย่ามาทางหน้าอีก
อืม อันโยก
อย่ามาเดินหน้าอีก
พอพอ
พอพอ นี่
นี่แหละพูดว่านี่
เพราะว่าสมมุติว่าแม่เปามีเงินซื้อสังกะสีใช่ไหมนี่
อืม
แม่เปาก็เอาไอ้อะไรนะไม้นี่ต่อลงมาถึงนี่เนาะ
อืม
มันก็กันฝนได้แล้วนี่ตรงนี้นี่
ที่ตากผ้าก็ได้
สามารถที่จะตากผ้าได้นี่ตรงนี้นะแล้วทีนี้นะหาไม้มาก็ต่อออกเทิบออกมาทางด้านนี้นี่
แมนเวลาเจ้าอยากเฮ็ดครัวนะ เจ้าก็ต่อ
ต่อออกมายาวจากเฮือนใหญ่เลยอะนะ
จากนี้ออกไปเลย อืม
ต่อออกมายาวเลยนะใช่ไหมแม่ เนาะ ไม้ลำหนึ่งนี่คือให้มันเป็นไม้แปรไปเลยนะ
แม่นแม่นผมมันบ่ ผมจะเอาไว้ทั้งหน้า
มีอยู่ไหมนะ
เวลาคนมานี่เข้าห้องน้ำซะก่อน
โอ
ต้องเข้ามานี่
<laughs>
้
โอ้ มันก็โอเวอร์
เอา
ขโมยแม่
เกิน
มันไม่น่ารักลูก
วะติ
<laughs>
เพราะว่าเราตั้งให้แบบนี้นะมันสามารถที่จะเอาไม้ยาวไปเลยนี่นะ เป็นที่นั่งเล่นอะไรได้ด้วยเลย อันนี้ก็ตากผ้าตากอันนี้ได้
แม่นถูกต้องแล้วอันนี้นะ เพราะว่า
ถ้าแม่เปาหันหน้าห้องน้ำไปทั้งพี่
ที่
แม่เปาจะเมิดซิดเลยแถวนี้
แมน
ใส่ประโยชน์บ่ได้เลย
เพราะว่าโถมันจะอยู่ตรงนี้เนาะ
อืม
ให้น้ำมันไหลออกจากออกตรงนี้ไปด้านนู้น
อืม ไปทางนู้น
อืม
ถูกต้องแล้ว
เพราะว่าบ้านบ้านยายพรเนาะ แกก็ยังต่อข้างต่อหน้าออกเนาะ แกเอาไม้น่ะ
ทำแบบนี้ถูกแล้ว
เอาไม้ไผ่ไม้กลมๆ
อืม ไม้ไผ่ไม้กลมแถวบ้านเรานี่แหละเนาะ
เอา ถ้าเรายังไม่มีสังกะสีก็เอาผ้าใบมามุงก่อนก็ได้
เด้ผ้าใบ
อืม
เออ
เอาผ้าใบนี่แหละ
เออ
เอามาปก
กว่าเราจะได้
ทำที่นั่งเล่นตรงข้างหน้า ตรงตรงทางนี้ก็เอาไอ้นั้นเนาะ
อืม
ไปหาเกี่ยวไผ่หญ้าเนาะ
แต่แค่มาตั้งแล้วก็
อืม
มันบ่เป็นหยังดอก
เอาเสียมมา
มันก็มีที่นั่งเล่นเนาะ
โอ้มันเป็นหนักมันยากตอนหน้า
เสียมอยู่ใสล่ะ
เสียม
ฝนนาเบิดฝนแล้วก็เอาเสียง
เสียมมาไปแล้วบ่
อืม
เสียมไม่เป่าก็ได้ละมั้ง
อันนี้นะถ้ามันถ้ามันไม่มีฝนก็คือสามารถนั่งเล่นได้
เสียมมาละ
ไม่เป่าก็
ทั้งทั้งวันเลยเนาะ
เก็บเลยนะ
เอาเสียมค่ะ
อย่าฟังเรือล่มพัดไปก็ไว้ด้วยนี่
พอดีบ่ขุด
เอาฟังโลด
อืมบ่ได้ดีบ่ได้
มือบ้านในเฮ็ดจน
จ้า
เขายังก็เฮ็ดเอา
กำ เคลียร์จะทำได้แม่ว่าเอาเคลียร์
นี่เพื่อนก็ปรับพื้นที่นะพี่น้อง
ฝนตก
ที่รอ
เมื่อคืนนี่จะ โอ้
ไปได้ตัวน้อยโมเก่งเจ้ามัน
เออ
น้ำแห้งพระ
<laughs>
อ้าวขอบคุณหลายๆนะคุณสา
ขอบคุณค่ะ นี่แม่เปาก็ได้เอาผ้าใบนะผ้าเต็นท์นะ มาคลุมไว้นะประตูนะพี่น้อง กลัวเปียกฝนเมื่อคืนเนาะ ก็แม่เปาก็มาดูแลรักษาอย่างดีนะคะ รวมทั้งปลั๊กไฟนี้ด้วยนะพี่น้องนี่
ของเชียงราย
เอาถุงมาห่อไว้นะ
สวมใส่
มันไม่มีอะไรเสียหรอกใครจะมาลักของใครง่ายๆนะพี่น้อง เนาะไม่ละเนาะ
น่ารัก
เราบ้านเราไม่มีหรอกลักขโมยกันแบบนี้นะ
ใช่
หนูก็ไม่เคยเห็นนะนะ ขนาดเครื่องไม้เครื่องมือบ้านหนูนะเยอะแยะ
เรื่องมาเพราะลูกเขาไม่ได้ฝืน
เนาะพ่อมาต่อยเนาะ เนาะพ่อมาต่อย เครื่องไม้เครื่องมือบ้านเราเนาะไม่ได้เอาเข้าไว้ในบ้านนะคะ เอฟ ซี แต่ก็ไม่ได้หายสักทีนะนะไม่เนาะ
ไม่หาย
ทั้งรถทั้งเรือจอดเสียบกุญแจไว้หน่อย
เจไว้ก็ยังอยู่
นะพรุ่งนี้ก็ได้มุงหรอก
พรุ่งนี้เราก็มา
พรุ่งนี้นะพี่น้องนะนี่ เราใส่ไม้
ใส่ไม้
เชิงชายไปแล้วสองแผ่นนะ พรุ่งนี้เช้าเรามาถึงเราก็จะทำทำงานรอ
ใส่ไม้ใส่ไม้ด้านด้านข้าง
เพื่อนๆนะ ใส่ไม้ เชิงชายด้านข้าง
และด้านหลัง
ซ้ายขวานะ แล้วก็ด้านหลังเราก็เริ่มมุงสังกะสีกันเลยนะ ถ้ามุงสังกะสีเสร็จ มุงหลังคาเสร็จ เราก็จะใส่ฝาผนังนะ ติดฝาผนังสีชมพูนะพี่น้องนะ พอดี
แม่เป้า
ก็ประมาณ
ถ้าน้องปัดเลิกเรียนมาเห็นสีชมพู
เจ้าเคยสีแล้วพักแล้ววะ พักแล้วเนาะ
เห็นแล้วกดแชร์
หันทางนี้
ก็น้องปัดก็จะ
ด้วยค่ะเด้
ต้องมา
อ
ดีใจนะ
เออ
ถามแม่แล้ว
บอกโอ้ถามแม่แล้ว
ถามแม่แม่ว่าหันตรงนี้ บ้านก็อันนี้แหละวะ พอดีแล้วล่ะวะ
มีเงินกระตอออกมาอีกข้างหน้าก็กว้างอีกเด้แม่เปา
แม่ เพราะว่าประตูของนอนเจ้าจะอยู่นี่เนาะ
เราต้องวางแผนไว้นะนะ
โล่งได้นี่บริการได้ตัวนี้นะ
จ้ะ
อันนี้ก็โล่ง ประตูจะอยู่นี่
อืม
ตรงนี้
อุ้ยเฮาไปตัดไม้แถวไร่แถวสวนเฮามาเฮ็ดก็ได้ดอกไม้พงไม้ไผ่
ใช่แล้ว อ๋อเพื่อนพี่น้องกันนะ
แมน
อยู่หลังผู้
โต โตออกไปตรงนึ่งข้าวอะนะแม่เปาแล้วก็ข้างหน้าก็เอาแคร่มาวางเนาะ โอ้ยมีที่นั่งเยอะแยะเดี๋ยวจะมานั่งกินส้มตำกับแม่เปานะพี่น้องถ้าว่างๆเนาะ
เมื่อวานเนี่ยโอ้ย ใครมาเด้งมาจำนี่แหละ
เมื่อวานบ่โอ้ยเสียดาย
จ้า ได้แต่ผักหวานผักหวานเห็นอยู่ว่าหนูฝาก
อ๋อในเขาเอากลับบ้านค่ะ ค่ะ
ผักหวานแล้วก็ดอกกระเจียวก็มีดอกเดียว
อืมมันมันยังไม่เกิดเนาะฝนตกนี่แหละ
แต่ฝนตกอ่ะออกเยอะ
อืม
ไข่มดแดงร้อยหนึ่งได้ห้ามก
ป้าดคือได้หลายแท้แม่เปา
สั่งกระเจ้าได้น่ะ
เขาขายขีดแล้วเท่าไหร่ทางนี้นะ
ถุงเขาขายเป็นมกมกละยี่สิบ
อืมเมื่อเช้าหนูก็ไปแย่ไข่มดแดงอยู่กับพ่อมาต่อย ได้ประมาณห้าสิบบาทนี่แหละ เอามาใส่ต้มปลา
วันนี้ต้นยางก็เป็นเหล้า
พอดีต้นต้นยางก็ถ้ามันโตมาก็เป็นร่มได้ทางโน้นก็ไม่แดดเลยล่ะ
ได้อยู่หรอก
บ่ได้จ้ะแม่ว่าเอาไว้
ตรงนี้แหละ
ดีว่ามันใหญ่เลยปลูกเชือกปลูกเชือกไว้จากค่ะ
อืมใช่ เอาพี่น้องเราก็มาถึงแล้วนะคะแม่เปาก็ดูแลสิ่งของอย่างดีนะนี่นะพี่น้องนะ
ก็ปูนโม่ปูนเนาะ
พบกันใหม่คลิปหน้าโอกาสหน้าสวัสดีค่ะ
ของรักหัวนี่ไหม